โดนค่ารถไปเท่าไหร่อ่ะ
โอ้300อ่ะ
โห
ไม่เป็นไรก็อยากมาเจอไง
อ๋อเดี๋ยวที่หลังไปรับก็ได้
โอเค
เชิญเลยครับเชิญเลย เดี๋ยวเธอนั่งก่อนได้เลยนะ เดี๋ยวเอาน้ำให้
เฮ้ยม็อบเฮ้ย
เฮ้ยหมอบลงหมอบหมอบลง
มึงลงมาเลย
อะไรพี่
หมอบลง
อะไร
นั่งลงครับมานั่งลง
หมอบ
ไอ้หนูนั่ง
อะไรพี่
มึงชื่ออะไรเนี่ย
แม็กครับ
ฮะเฮ้ยหนูชื่ออะไร
อะไร
นั่งลงนั่งลงทั้งคู่เลยนั่งลง
แม่เขาแจ้งความมาเนี่ย
เฮ้ยมึงนี่ใครเนี่ยนี่เขาเป็นใครอะมึง
คนคุยครับ
คนคุยแล้วมึงเอาเข้ามาบ้านเนี่ยนะ
นัดเจอกันวันแรกครับ
นัดเจอเอามาบ้านมึงจะพาผู้ยาวมึงรู้ป่ะเนี่ยฮะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลยพี่
เขาทำแล้วค่ะเมื่อกี้เขาลากมือหนูเข้ามาเลยค่ะ
นี่ไงน้องบอก
หนูบอก
ทำแล้ว
เฮ้ยทำไมพูดอย่างเงี้ย
เขาแล้วว่าหนูไม่เข้าบ้านไม่เข้าบ้านแล้วเขาก็ลากเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่าจะพาหนูขึ้นไปบนห้องด้วยค่ะ
ไม่ใช่พี่เฮ้ยทำไมเธอพูดอย่างเงี้ย
มึงไม่บริสุทธิ์ใจนะมึงกักขังหน่วงเหนี่ยวเขานะ
แล้วทำไมเธอพูดอย่างงี้มันไม่ใช่ความจริงพี่
ใช่ค่ะพี่
ไม่ใช่ความจริงอะไรก็น้องก็พูดอยู่เนี่ยผู้หญิงเขาเสียหายนี่มึงโกหกกันลั่นมากเลยนะ
พี่ช่วยหนูด้วยนะคะ หนูกลัวหนูกลัว
ผมยังไม่ทำอะไรเลยนี่บ้านผมนะพี่ไม่ได้บ้านผู้หญิง
ฮะ เอาแล้วมึงเอาเขาเข้ามาในบ้านมึงทำไมมึงจะทำอะไรเขาพ่อแม่มึงอยู่ไหน
ไม่ได้ทำพี่ก็เขามาบ้านผมเองเนี่ย
เขาจะทำค่ะเขาบอกว่าให้นัดเจอกันที่บ้านแล้วเขาจะพาออกไปกินข้าวแต่ว่าเขามาถึงแล้วเขาก็ลากมือหนูเข้ามาเลยค่ะเขาจะพาหนูขึ้นไปบนห้อง
นี่ไง
ไม่แม่เขาแจ้งมาว่ามึงพามาหลายรอบแล้วไม่ใช่ครั้งเดียว
ค่ะพี่
ไม่อันนี้คือเจอครั้งแรกพี่
เขาโกหก
ฮะ
นี่
ค่ะพี่
มึงบอกว่าครั้งแรกเหรอถ้าครั้งแรกมึงเอาเข้ามาในบ้านเนี่ยมึงก็มีความไม่บริสุทธิ์ใจของมึงอยู่แล้วนะ
ช่วยหนูด้วยนะคะพี่
ฮะ
จะไปโรงพักดีกว่า
ผมจะเอาไปกินข้าวข้างนอก
พ่อแม่มึงอยู่ไหน
ฮะ
เฮ้ยอะไร
ไปโรงพักดีกว่า
อะไรพี่
มึงไปโรงพัก
ไปกักขัง
อะไรไม่เอา
ดีกว่าไป
โรงเดียวเนี่ยพระผู้เยาว์เนี่ย
ไม่เอาพี่ทำไมพี่ทำอะไรเดี๋ยวพี่ผมไม่ทำอะไรเลยอะ
ฮะ
มึงไม่ต้องมาร้องไห้เลยฮะ
เวลาทำให้คิดพาลูกสาวเข้ามาเนี่ย
แล้วทำไมเธอพูดอย่างนี้วะ
เฮ้ยก็เขาพูดมาเรื่องจริง
หนูกลัวจริงเลยพี่ช่วยหนูหน่อยนะคะหนูกลัว
เห็นไหมเนี่ยน้องก็ตัวสั่นหมดเลยเนี่ยมึงจะทำอะไรเขาแน่ๆเลย
ผมไม่ได้ทำพี่
นี่ถ้ากูเข้ามาไม่ทันเนี่ยมึงเอาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพ่อแม่เขาเอาเรื่องมึงจะเอาไง
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
ฮะ
บังคับหนูกับพี่บังคับหนูให้เข้ามา
เธอกูป่าไปดิ
มึงนะกักขังหน่วงเหนี่ยวพรากผู้เยาว์ด้วยนะมึง
ยกมาเลย14 ปีมึงโดนแน่นอนไม่ต้องกลัวหรอก
โดนแน่นอนฮะมึงยังไงหรือว่าถ้าเกิดมึงอยากให้จบมึงเอาค่าทำขวัญมา10,000
โอ้ ค่าทำขวัญอะไรพี่
ฮะ ก็เนี่ยน้องเขากลัวมึงอยู่เนี่ยตัวสั่นเลย
ผมยังไม่ทำอะไรเลยพี่ผมยังไม่ได้แตะตัวน้องเขาเลยด้วยซ้ำ
มึงนี่ปากแข็งมากเลยนะฮะมึงยังไง มึงจะไปโรงพักหรือมึงจะจ่าย10,000มึงยังไง
โหพี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มึงอยากให้พ่อแม่มึงเดือดร้อนมากใช่ไหมฮะมึงทำตัวอย่างเงี้ยฮะ
โหพี่
มึงหัวพี่อะไร
เอา
ไหนมึงดึงออก
พี่พูดไม่เหมือน
ง่าย
มา
รังแกเด็กอะ
เอาง่ายมึงมีเงินเท่าไหร่
มึงจะรังแกเด็กอะไรรังแกเด็กอะไร
โอ้ยพี่ จะตบผมทำไมเนี่ยฮะ
มึงมีเงินเท่าไหร่
มึงเอาไงฮะ
พี่ ผมไม่มีตังค์หรอกพี่จะตบผมทำไมเนี่ย
ก็มึงไม่มีตังค์ยังไงฮะ
ฮะ โอ้พี่
ฮะ ฮะ
มันโกหกพี่มันเชื่อมันเดียว
หนูไม่ได้โกหก
โอ้โหอะไรพ่อแม่เขาแจ้งเข้ามางั้น
พี่ฟังผมมาเด็
พี่เรียก
พวกกูไม่เข้า
เออ
ค่าปรับมันมาเลยค่ะ
มาหรอก จะรู้บ้าน
มึง
โอ้
ได้ไง
เอาไง
พี่
มันก็ขังหนูเหนียวหนูค่ะพี่เรียกค่าปรับมันมาเลยค่ะ
เห็นไหมนี่ เขาพูดไม่หยุดเลยเนี่ยฮะ
มันโกหกพี่เชื่ออะไรมันวะ
โกหกมึงให้มึงด่าให้อะไรมึงด่าใค
พี่ตบผมทำไมเนี่ย
ก็มึงด่ากูเหรอเมื่อกี้
ผมไม่ได้ด่าพี่
แล้วมึงพูดอะไร
ฮะผมพูดอุปมาอุปไมยเฉยพี่อะไรเนี่ย
มึงอย่านะมึงนะ
พ่อแม่มึงอยู่ไหน
ฮะ
พ่อไม่อยู่
มึงโทรหาพ่อแม่มึงเลยเอาเงินมา10,000ไม่งั้นมึงไปโรงพัก
พี่เอาเดี๋ยวตังค์เดี๋ยวตังค์อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
มึงอยากจบแม่งั้นมึงไปโรงพักกูไป
เฮ้ยอะไร
ไป
แต่อะไรกูอ่ะ
จังอีกเหรอ
อะไรวะไอ้เหี้ยไอ้สัส ฮะมึงจะไปไหนไอ้เหี้ยมึงจะไปไหน ไอ้สัส เอาแต่ตังค์เอาแต่ตังค์มึงของจริงปะเนี่ยฮะ ไอ้เหี้ย แจ้มตำรวจแม่ง ตำรวจปลอมแน่นอนทรงนี้ ไอ้สัส